สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับพวกเราสองคนค่ะ ครูเมย์ค่ะ
แล้วก็ครูโบค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลกรแก้วค่ะ
ประวัติความเป็นมา คุณหญิงบุญเลื่อน เครือตาชู อดีตอธิบดีกรมสามัญศึกษา และอดีตอาจารย์ใหญ่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา เป็นผู้ตั้งชื่อ กรแก้ว ให้กับโรงเรียนแห่งนี้ เมื่อครั้งที่โรงเรียนก่อตั้ง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 มาจากชื่อของหลานชายและหลานสะใภ้ คือ กรกฤตและคำแก้ว ท่านได้ให้ความหมายว่า กร หมายถึงมือ และแก้ว หมายถึงแก้วดวงน้อย ดังนั้น กรแก้วจึงหมายถึง มือที่คอยถนอมแก้วดวงน้อย โดยหน้าที่หลักของโรงเรียนอนุบาล คือ การดูแลฟูมฟัก ปลูกฝัง และกล่อมเกลานักเรียนตัวน้อยๆ ที่เปรียบดั่งแก้วดวงน้อยด้วยความทะนุถนอม สัญลักษณ์ประจำโรงเรียนและความหมาย รูปสามเหลี่ยมมีรูปดินสออยู่ภายใน สามเหลี่ยมเปรียบเสมือนบ้าน ดินสอเปรียบเสมือนความรู้และการศึกษา ในบ้านหลังนี้มีความรู้ สามารถให้การศึกษาและค้นคว้าได้อย่างมากมาย
We go to our classroom. Adventure is
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ห้องเรียนมอนเตสซอรี่ค่ะ ซึ่งภายในห้องจะประกอบไปด้วย 3 กลุ่มด้วยกันค่ะ มีกลุ่มอะไรบ้างคะครูเมย์
ค่ะครูโบกลุ่มนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ใช่ไหมคะ กลุ่มแรกค่ะ กลุ่มประสบการณ์ชีวิตค่ะ กลุ่มที่ 2 ค่ะ กลุ่มประสาทสัมผัส และกลุ่มที่ 3 ค่ะ กลุ่มวิชาการ ซึ่งกลุ่มวิชาการนะคะก็ได้แบ่งออกเป็น 2 ด้านด้วยกันค่ะ ด้านคณิตศาสตร์ แล้วก็ด้านภาษาค่ะครูโบ
ค่ะ งั้นเราไปดูข้างในกันเลยไหมคะครูเมย์
ได้ค่ะ
การจัดการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลกรแก้ว เป็นรูปแบบการเรียนการสอนแบบมอนเตสซอรี่ ซึ่งเป็นการนำหลักการ แนวคิด ทฤษฎีของมอนเตสซอรี่ มาปรับและพัฒนาให้สอดคล้องกับบริบทสังคมไทย โดยให้ความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้อิสระผู้เรียนในการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีอิสรภาพในการคิดและตัดสินใจ ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 และการเคลื่อนไหวเพื่อการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดความสนใจของผู้เรียนเอง ห้องเรียน ลักษณะรูปแบบการเรียนแบบคละอายุ ตั้งแต่ 1 ขวบถึง 6 ขวบ ถูกแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ซึ่งแต่ละกลุ่มจะเรียกเป็นบ้าน คือ บ้านสีแดง บ้านสีน้ำเงิน และบ้านสีเหลือง
About. We are Montessori kids. Listen to
สำหรับการจัดกิจกรรมของโรงเรียนอนุบาลกรแก้วนะคะ ครูโบ ก็ยังมีการจัดภายนอกห้องเรียนอีกด้วยค่ะ
ค่ะ และพื้นที่ข้างหลังของเรานะคะ ก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เราใช้จัดกิจกรรมให้กับเด็กๆค่ะ
We are Montessori kids. We are Montessori kids. We are from Montessori. Listen to our story. Montessori is teaching me all about reality. We are Montessori kids. The song that we sing is what we're all about. We are Montessori kids. Listen to us shout. RESPECT is Montessori philosophy. I respect you and you respect me. We are Montessori kids. We are Montessori kids. We are Montessori kids. We are from Montessori. Listen to our story. Montessori is teaching me all about reality. We are Montessori kids. We are Montessori kids. We are Montessori kids. Hooray! We are Montessori kids. We are Montessori kids. We are Montessori kids. We are from Montessori. Listen to
และนี่นะคะคือส่วนของแปลงผักในโรงเรียนค่ะ ซึ่งจะใช้ในกิจกรรม gardening ค่ะครูเมย์
ค่ะตอนนี้นะคะ แปลงผักของเรานะคะ ก็ได้ทำการปรับสภาพหน้าดินค่ะ เนื่องจากเราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นก็คือผักบุ้งค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผักบุ้งของเรานะคะ ยังสามารถใช้ต่อยอดในกิจกรรม cooking ได้ด้วยค่ะครูเมย์
ค่ะ
ซึ่งเด็กนะคะจะได้ปลูกผักเองแล้วก็ทานผักที่ตัวเองปลูกเองด้วยค่ะ
We are Montessori kids. We are Montessori kids. We are from Montessori. Listen to our story. Montessori is teaching me all about reality.
Ice Breaking เป็นโครงการที่ช่วยในเรื่องของการปรับตัวให้กับนักเรียนในช่วงแรกของการเปิดภาคเรียนใหม่ หลังจากมีการปิดภาคเรียนเป็นเวลากว่า 3 เดือน ซึ่งถือเป็นระยะเวลาที่ยาวนานสำหรับเด็กปฐมวัย กับการอยู่กับบ้าน และไม่ได้มาโรงเรียน ดังนั้นเมื่อโรงเรียนกลับมาเปิดภาคเรียนอีกครั้ง นักเรียนจึงจำเป็นต้องได้รับการปรับตัวเป็นอย่างมาก ในการมาโรงเรียนก่อนการเข้าสู่กิจกรรมการเรียนการสอนตามปกติ เพื่อให้นักเรียนสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้ดีขึ้น ดังนั้นกิจกรรมในโครงการจึงได้มีการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น Creative Chalk Dinosaur Fossil Nature Hunt Bingo Box Art Painting Sensory Play ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมปลายเปิด มีกฎกติกาที่ไม่ซับซ้อน ให้อิสระแก่นักเรียนในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบตัว ส่งเสริมจินตนาการ รู้จักการรอคอย และการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข
จากที่ได้ไปทำความรู้จักกับโรงเรียนของเราแล้วนั้น เป็นยังไงกันบ้างคะ
หวังว่าทุกๆคนจะชอบแล้วก็อยากที่จะมาสัมผัสโรงเรียนนี้ด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
We are Montessori kids. We are Montessori kids. We are Montessori kids.